สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูเนตรจะมาเล่านิทานเรื่องตูมตูมบานบานเด็กๆมาฟังนิทานกันเลยค่ะ เรื่องตูมตูมบานบานเค้าโครงเรื่องณภาพรคองธรรม ภาพ ปวงวาลิน คันจิตากร ดอกไม้ตูมตูมสีเหลืองหนึ่งดอก ดอกไม้บานบานสีชมพูสองดอก ดอกไม้ตูมตูมสีเขียวสามดอก ดอกไม้บานบานสีส้มสี่ดอก ดอกไม้ตูมตูมสีฟ้าห้าดอก ดอกไม้บานบานสีม่วงหกดอก ดอกไม้ตูมตูมสีแดงเจ็ดดอก ดอกไม้ตูมตูมดอกไม้บานบานอยู่เต็มสวนเลย ค่ะ นิทานก็จบลงแล้วนะคะเด็กๆ อย่าลืมถ่ายรูปอัดคลิปวิดีโอ ตอนเด็กๆฟังนิทานมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ